กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่ทำไม่ใจนะครับมาในช่องแรปเตอร์การเกษตรนะครับ เมื่อนี้ก็ถึงเลิกงามยามดีแล้วครับเข้ากับชียังไม่เลี้ยวนะครับเพราะว่าต้องเป่านะครับเศษเฟืองนะครับเม็ดลีบนะครับสำหรับพันเข่านะครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบแปดนะครับอันนี้คือเป่าเบอร์สิบแปดก่อนนะครับนี่ครับอันนี้เบอร์สิบแปดนะครับนี่ครับอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจังหน่อยนะครับเขาสิทำความสะอาดเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ ค่อยเบิ่งกันเลยนะครับโอ้ตอนนี้นะครับกำลังทำการเป่าเม็ดลีบนะครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เม็ดงามๆสวยๆเป่าขั้นตอนที่หนึ่งยังไม่พอนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ยังไม่พอนะครับนี่ครับ แล้วก็ต้องมาล่อนอยู่ข้าง มาล่อน เศษฟางอยู่ข้างล่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังร่อนเศษฟางอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับเม็ดเขานะครับ น่านห้าเก้านะครับเปิดสิบแปดนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ พยายามเทศให้สะอาดที่สุดนะครับ นี่ครับ ทำการร่อนนะครับนี่ครับ น่านห้าเก้านะครับเบอร์สิบแปดนะครับนี่ครับกำลังร่อนอยู่นี่ครับ เอาสิบรรจุถุงให้พ่อให้พี่ให้น้องนะครับ นี่ครับ อันนี้เศษฟางนะครับเศษฟาง เก็บเศษฟางออกนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับทำการเป่าพี่ครับ เป่าเม็ดลีบเศษฟางออกนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ทำการคัดเมล็ดพันธุ์ให้นะครับนี่ครับ นะครับ มึงนะครับเม็ดเขานะครับ ใน เม็ดเขานะครับจบๆงามๆนะครับ นี่ครับ เขาจะมาบรรจุกระสอบนะครับในพี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ครับ เบอร์สิบแปดนะครับนี่ครับเบอร์สิบเจ็ดเดี๋ยวค่อย ต่อที่หลังนะครับนี่ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องฝ่ายสุผู้สุคนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไว้ในใจนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับบัดนี้นะครับ ถึงคิวเบอร์สิบเจ็ดนะครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับอันนี้ต่อยอดมาจากตราทิตโต้นะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการ เป่าทำความสะอาดนะครับให้พี่ได้เห็นน้องนะครับ นี่นะครับ อันนี้เบอร์สิบแปดนะครับ เป่าแล้วแล้วนะครับ อันนี้เบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับเบอร์สิบแปดนะครับ เป่าเสร็จแล้วนะครับมีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือเม็ดที่เขาเป่า
เตรียมเทเด้อ
นี่ครับ เม็ดลีบเศษฟางออกนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
อาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจสิบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ
ดีว่าที่ให้ไปแบบนั้น
เฮ็ดแบบ ไทยบ้านเขานี่ครับเฮ็ดแบบบ้านๆเขานี่แหละครับนี่ครับ นี่ก็ตู้ดูดลมนะครับนี่ครับ ตู้ดูดนะครับ ลงมานี่มาพักแล้วก็มาร่อนนะครับนี่ว่าเศษฟางนะครับ แล้วลงมาเป็นเม็ดเข่านะครับนี่ครับ จังใดกับผู้แพ้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็เตรียมตัวเลยนะครับ
โอ้
นี่ครับ
ไม่หยา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง แรปเปอร์การเกษตรด้วยครับ กดติดตามนะครับ นี่ครับ
แล้วแล้วล้างนะ
นี่
แล้วตำตำเล็ก
นี่นะครับ เบอร์สิบเจ็ดสีเม็ดแดงๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดแบบไทยบ้านนะครับ บ่มีเทคโนโลยีอย่างมากมายนะครับนี่ครับ
บ่มีเทคโนโลยีมีแต่ยักษ์ผู้ดอก
<laughs> นี่
ยิบจัก
นี่ครับเดี๋ยวจะเย็บกระสอบแล้วครับแล้วก็ พี่น้องผู้ใดสนใจก็เตรียมตัวเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเป้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการเป่ากันต่อเลยนะครับ ทำการเย็บกระสอบแล้วนะครับ น่านหาเก้าเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบแปดพร้อมส่งแล้วนะครับพี่น้อง คัดแบบบ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆนะครับ ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ พยายามเฮ็ดให้สะอาดที่สุดนะครับพี่น้อง นี่ครับ
ตำตำ
นี่ครับ จากกระหางหัดหยิบนะครับ นี่ครับ เย็บกระสอบให้อย่างดีครับยี่สิบห้ากิโลทุกสอบนะครับ อาจจะเกินไปนิดๆเออมืด
ดึงออกว่าข้างนอกพี่ได้ไหม โอ้ยตัวเอง
นี่ครับอันนี้คือ น่านหาเก้านะครับอันนี้เบอร์ สิบเจ็ดนะครับเบิ่งนะครับ เม็ดสีแดงๆนะครับนี่ครับทำความสะอาด แล้วครับเอาเม็ดลีบเศษฟางนะครับ นี่ครับทำการเย็บกระสอบ เย็บกระหางหันเย็บได้ไหมครับ จักก็ไป ไปหาขอเพิ่นมาครับจักก็เลย นี่ครับคนหยิบก็ยังหยิบบ่บ่บ่ปานใดนะครับ นี่ครับนี่ มาเบิ่งเบอร์สิบแปดนะครับบาทนี้ นี่ครับอันนี้เบอร์สิบแปดนะครับ น่านห้าเก้า นี่เบอร์สิบแปดพี่น้องนี่ครับ เป่าเม็ดลีบเศษฟางออกนะครับแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับก็ถือว่าอืมถือว่า เฮ็ดดีที่สุดนะครับพี่น้องนี่ครับ อืมที่พยายามเฮ็ดให้มันสะอาดที่สุดเพื่อให้พี่น้องได้เข้าปลูกที่ มีคุณภาพนะครับนี่ครับ นี่ครับอยู่นี่ประมาณหนึ่งตันนะครับ พร้อมส่งนะครับ ผู้ใดสิมารับเองก็ มารับได้นะครับเพราะสั้นก็ นะครับทักเข้ามาที่เฟซนกแก้วสีจำปานะครับ เพราะสั้นก็ไลน์นะครับไลน์ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับเก้าห้าสองหกเก้าห้าหกนะครับ นกแก้วนะครับ นกแก้วนะครับสีจำปานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังหีบนะครับ นี่ครับ นี่ครับหยิบให้พี่ให้น้องนะครับ นี่ครับอันนี้เบอร์สิบแปดนะครับ สิบแปด อันนี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง เบอร์สิบเจ็ดสีออกแดงๆนะครับ นี่ครับ ให้พี่ให้น้องนะครับนี่ครับ พร้อมส่งนะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามนะครับช่องแรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เอาวันนี้ทำการหยิบก่อน